สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับ อันนี้เป็นไม้เพาะเนื้อเยื่อครับผม ลองไปประมูลมา อยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาแกะดูกัน แล้วก็เดี๋ยว ลองมาทำการออกขวดกัน ไววิสาทกับก้ามกุ้ง ด่าง แม่ด่าง แต่ลูกเขียว ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูส่วนผสมของการ ปลูกกันบ้างนะครับ ก็จะมี ผมก็จะมีพริกมอสนะครับ แล้วก็ ขุยมะพร้าวแช่น้ำ <coughs> ขอโทษทีครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะครับ 1-2 คืนจะให้ดีก็3 คืนไปแล้วนะครับ คือแช่น้ำ1 คืนแล้วก็ไปถ่ายน้ำออก นะฮะแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ไปถ่ายออกแช่น้ำแล้วก็ไปถ่ายออก3 คืนขึ้นไปนี่จะดีมากนะครับ แต่ผมถึงไหมไม่ถึงนะครับ แล้วก็เพอร์ไลท์ครึ่งส่วนนะครับ แล้วก็หินภูเขาไฟนะครับ ไซส์เล็กจิ๋วเลยครับ อีกครึ่งส่วน ก็จะมี4อย่างนะครับ ก็จะเอามา คลุกเคล้ารวมกันนะครับ จริงๆ คลุกเคล้าเยอะด้วยแหละ ผมเนี่ย เยอะเกินไป กระจายอันนี้ก่อน ก็จะเน้นโปร่งเป็นหลัก จริงๆแล้วพริกมอสอ่ะมันก็จะมีสารอาหารแร่ธาตุพอสมควร นะครับ แล้วก็หินภูเขาไฟมันก็จะพอมีอยู่พอสมควรเนาะ จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ตัวผมเองอ่ะไม่เคยลองหรอกนะครับ แต่ผมก็ดูคลิป YouTube บางคนเขาก็จะใช้เพอร์ไลท์อย่างเดียวเลยครับ เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่เพอร์ไลท์ สเปกสมอสนะครับ สเปกสมอสอย่างเดียวเลยแช่น้ำไว้แล้วก็ห่อรากไว้แล้วก็อบเลย ผมมาอยากได้นะแต่ช่วงเนี้ย ไม่ได้สั่ง จังหวะสั่งมามันก็ไม่ทันแล้วใช้เวลานาน นี่ผสมของเขา เยอะเกินด้วย อันนี้นิดเดียวนะฮะแล้วก็ ผมก็จะมีนี่ น้ำนะครับ ผสม ไอตัว ต่อต้านเชื้อรานะครับนี่ยี่ห้อนี้แหละนะครับ แล้วก็น้ำ ประมาณ1/3 ลิตร ผมจะใช้ไม่เยอะนะฮะแล้วก็อันนี้5 ซีซี แล้วก็น้ำยาเร่งราก5 ซีซี นะครับ ก็เดี๋ยว เอาน้องเนี่ยนะครับ น้องเนี่ย เขา เรียกว่าอะไรคือ ทางแลบอะครับเขาล้างวุ้นออกมาเรียบร้อยแล้ว นะน้องเขาล้างวุ้นออกมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะแช่น้ำยาเร่งรากสักหน่อยนี่แช่ไปเลย ล้างโฟมออกด้วยครับ นี่อุ้ยนี่เยอะเลย ล้างโฟมออกไปในตัว นี่ของแลบเขาเราเทรวมได้เนี่ย โฟมใส่ได้ไหมไม่น่ามีปัญหาครับ ก็คลุก ไปเลยเพราะว่ายังไงเราก็เอาอบอีกทีหนึ่ง รากมีนิดเดียว รากกำลังแตก โอ้แต่เนี่ยกุ้งอะยากรากเยอะเลยอะ อันนี้รากเขาเกาะ น่าจะเป็นพริกมอสเดิมอยู่แล้ว ก็จะปล่อยเขาก่อน ระหว่างรอ นะครับระหว่างรอ ก็จะมาบอกนี่ก่อน นี่ผมก็จะมี กระถาง4 นิ้วเฮ้ยจริงๆผมจะเลื่อนกระมังไปทำไมเนาะเนี่ยกระถาง4 นิ้ว รอง ด้วย ดินเผา นะครับที่มันเป็นเหมือนพวกลูกบอลอะไรพวกนี้ครับ ผมไม่มีหินภูเขาไฟ ไซส์ใหญ่ ต้องบอกแล้วว่าไม่มีไซส์ใหญ่นะครับก็เลยใช้เจ้าตัวนี้ใช้ได้เหมือนกันตอนแรกว่าจะใช้หินก็มันเล็กไป มา ระหว่างรอนะ ระหว่างรอ อันนี้ก็แช่ไปเลยถือโอกาส อันนี้ก็เอาน้ำผสม เฮ้ยมันบอกไอ้พี่ไปโดนต้นมันจะช้ำนะมันจะนู่นนี่นะ ไม่ต้องกลัวนะครับผมว่า เราจะเอาน้ำมาผสมเพื่อ ให้ได้ความชื้นนะครับ ผมเวลาทำอะไรนี่ผมก็ ทำเยอะตลอดเหลือตลอดก็แล้วก็ไปใส่นู่นใส่นี่ตลอด เจ้ามะพร้าวเจ้าขุยมะพร้าวเนี่ยผมแช่น้ำมาส่วนหนึ่งมันก็จะมีความชื้นส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้รากใหญ่ นะครับรากใหญ่แล้วก็ ถ้าสังเกตแล้วคือ ผมจะไม่ได้รอให้แห้งมากครับเพราะว่า ตรงเนี้ยถ้าสังเกตคือเขาล้างวุ้นออกมาแล้วก็เขาใส่พริกมอสมาแล้วเนี่ยมันเกาะแน่นค่อนข้างแน่น เหมือนว่ารากเส้นเล็กๆเขาอะครับ ก็คือเขาเกาะหาอาหารไว้แล้ว ก็จะลงแล้วก็ กระจายราก ท้ายก็เกาะเหมือนเดิม ไม่ใช่เกาะว่ะสุดท้ายก็กดขอบเหมือนเดิมจะได้แน่นๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปลูกไม้เนื้อเยื่อนะครับกับเจ้าก้ามกุ้งนะครับ เขียวแม่ด่างไม่รู้จะด่างหรือเปล่านะมีหลอดขาวๆออกมาไม่ขาวแล้วเขียว แล้วก็ไว้วิสาทนะครับก็ด่างก็ด่างจะเห็นชัดเจนอันนี้เขียวก็จะเขียวชัดเจน นะเสร็จเรียบร้อย ก็ต่อท้ายนิดนึงนะครับเมื่อกี้ลืมเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ถุงอบนะครับ นะวิธีการอบถุงก็เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูก็คือเอาไปใส่ถุงแล้วก็มัดปากถุงแล้วก็อบไว้ประมาณ1เดือนนะครับ ถึงเดือนครึ่งนะประมาณนี้นะผมตั้งใจไว้ ก็จะประมาณนี้เมื่อกี้ลืม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ไปด้วยกันเนาะถ้าใครมือใหม่นะฮะก็ตามกันมาเลยนะครับ ส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ สวัสดีครับ